สวัสดีเจ้าวันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเจ้า แต่ว่านี้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบสามจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศในเจ้านี้กันเจ้า ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบวัดได้ สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดเจ้านี้วัดได้ สี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันเจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะจะอี้ย่าฮื้อภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ขอฮื้อพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ตัวนะเจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันเจ้า ภาคเหนือตอนบนอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่างอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ตัวนะเจ้า และสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดตามที่เว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน